ในซีซั่นนี้ ก่อนจะไปลงลึกเรื่องแท็กติก เรามารู้จักกับ Arne Slot กันก่อนครับ สล็อตเป็นกุนซือชาวดัชวัย 47 ปี ที่สร้างชื่อจากการพาไฟเยนูร์ดกลับมาประสบความสำเร็จในลีกเนเธอร์แลนด์ ด้วยสไตล์ฟุตบอลที่แฟนบอลบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทันสมัยดุดันและมีระบบ เขาสร้างทีมที่กล้าเล่น pressing สูง เน้นการเคลื่อนที่ตลอดเวลา และให้ความสำคัญกับการครองบอลเพื่อคุมจังหวะเกม สิ่งที่ทำให้สล็อตแตกต่างจาก Klopp ก็คือเขาไม่ได้เน้นเพียงความเร้าใจแบบ Heavy Metal Football ที่บุกแบบดุดันจนบางครั้งเสียสมดุล แต่สล็อตเลือกที่จะเล่นด้วยการ control มากขึ้น เวลาครองบอล ทีมจะต่อบอลสั้น สร้างการ overload ในแดนกลาง เวลารับ ทีมยัง pressing สูง แต่จะเลือกจังหวะ ไม่วิ่งไล่ทุกลูกเหมือนยุค Klopp ที่เฟยนูร์ดแผนของเขาใช้ Inverted Fullbacks ดึงแบ็กเข้ามาช่วยสร้างจำนวนในแดนกลาง ใช้กองกลางสองคนคุมสมดุล และปล่อยเกมรุกให้มีความยืดหยุ่นทั้งริมเส้นและตรงกลาง การเข้ามาของสล็อตที่ Liverpool จึงถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านจากความเข้มข้นแบบเดิม สู่ความสมดุลและระบบที่ยั่งยืนกว่า